สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคท อยู่บ้านนี่คือเก่าจ้า อยู่หน้าบ้าน เอ้า เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เราคลิปอัปเดตบ้านจ้า แต่ว่าเดี๋ยวเปิดไฟให้ย่าก่อน อยู่มืดแท้
ไปซื้อหยังได้หยังมา
ได้ไส้กรอกมากิน ยายดาวซื้อเสื้อผ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปมาถ่ายอัปเดตบ้านจ้า ล่าสุดเพิ่น อันอิหยังก่อนล่ะ ก่ออิฐกำลังสิแล้วแล้ว คิดว่าน่าจะมื้ออื่นแล้วจ้า เพิ่นก่ออิฐ เรายังบ่นี่ แล้วก็ใส่หน้าต่างสองบานจ้าห้องนี้ ทำมันกันนี้ไปเลย เพิ่นทันแต่ก่ออิฐมื้อเดียวได้เลยจ้า แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกำลังแล้วแล้วแล้ว ยังแต่หม่องนี้กับหม่องนี้ที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดแล้ว ข้างหลังเพิ่นอาจจะก่ออิฐขึ้นแล้วแล้ว ตรงนี้ก็สิเป็นประตูจ้า อันปารุ่นว่าใส่บาน บานอิหยังก่อนละ อันแบบพัดเอา หนูบ่รู้จักชื่อมัน อันนี้เฮ็ดเป็นประตูกระจกจ้า หน้าต่างกับหน้าต่างกระจก ก็สิยังฉาบ แล้วก็ทาสี ปูกระเบื้อง แล้วก็ตีฝ้า มันจานข้างหลังแล้วเหรอบ่ เอาก็เฮ็ดสูงแท้
สูง เฮียนว่าสูงบ่
ป๊าด สองชั้นสิบ่พี่บอกลุงจันทร์ พี่เฮ็ดสูงแท้ ส่ำนี้แล้วลุงจันทร์พอแล้ว เอาไปให้อากาศเข้า นี่ตากผ้าหลังบ้านอยู่ ลุงจันทร์ว่านี่ก็ถึงแล้วจ้ะ แต่ว่านี่ก็นึกว่าสูงแล้ว เพราะว่ามันเพียงเอวแล้ว ดอกไม้เป็นแนวใหม่บ่ล่ะ ตรงนี้ว่าจะบ่เฮ็ดประตู แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่จ้ะ ลุงจันทร์ว่ามันว่าจะถ้าออกหลังบ้าน เฮ็ดประตูอีกประตูหนึ่ง ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ด
ยัง ซี่น้ำ ไปมาตาย ซี่น้ำ ซี่น้ำ ตายไปล่ะ
บรรยากาศหน้าบ้านยามแลงๆ จ้ะ ถ้ามันยามเกี่ยวข้าวยามมันเพิ่นเฮ็ดนาก็แถวนี้ก็เป็นสีเขียวเบิด ยามพันยามเกี่ยวก็เหลืองอะไฮ ยามไฮ่นาเหลียวไป หม่องนี้ก็ ไอ้อิหยังก่อนล่ะ ลงเสาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะล้อมรั้ว ล้อมรั้วไว้แม่ย่าว่า ในเรือนมัน มีแต่หนูกับย่าอยู่สองคนเนาะ เลาก็เลยว่าเป็นห่วงก็เลยเอาเสามาลงจ้า ว่าสิล้อมรั้ว เฮ็ดยาวไปจนสุดพู้น จะเฮ็ดไปจนสุดป่ายางเลยจ้าพู้น บักไกล ตอนแรกหนูว่าหนูสิเก็บเงินถ่าย เก็บเงินซะก่อนจั่งสิเฮ็ดตอนแรก บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ซะก่อน เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอารั้วหนามเฮ็ดให้ซะก่อน ว่าถ้าอยากเฮ็ดแบบเป็นกำแพงปูนคือจั่งเรือนอาแพรจั่งซี้ก็จั่งเฮ็ดจ้ะ แต่ว่าคันเฮ็ดจนสุดก็น่าจะเบิดหลาย <laughs> ไมโล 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 โอ้ รู้จักชื่อไหม ไมโล อ่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นเร็ว ยืนขึ้น นี่ ยืนขึ้น ยืนขึ้นเร็ว ยืนขึ้น เฮ้ย เมื่อกี้ก็พามาแต่ตลาดจ้ะ ไปซื้อแนวกินกับเอื้อยดาว แล้วก็ไป เอื้อยดาวไปซื้อเสื้อผ้า หาซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้า เพราะว่ารองเท้ามันขาด โอ๊ย อันนี้หนูบ่เอิ้นเกิบ <laughs> แต่เก่าหนูสิเอิ้นเกิบ คิดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนจ้า น่าจะแล้วอยู่ แต่ว่าน่าจะบ่ทันวันเกิดดอก เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อนี้ก็วันเกิดแล้วจ้า แต่ว่านี่ยังปูกระเบื้อง ยังฉาบ ยังทาสี ดัด ตีฝ้าอีก ต่อไฟอีก น่าจะอีกโดนอยู่จ้า เพื่อสิมาใส่ประตูหน้าต่างอีก คิดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนจ้าแล้ว ตัวนี้ก็สิได้ทาสีรองพื้นใหม่ แล้วก็ทาสีใหม่ อันนี้ก็สิเอาไว้เก็บของไว้ถ้าอันนั้นจ้า เดี๋ยวหนูจะให้ไปเบิ่งของในเรือน รกแฮง ของอันหนูเอามาขาย ของในเรือนนี่รกแฮง เฮ็ดหยัง
นอน สวัสดีค่ะ <laughs> มันแต่นั่งกับนอนพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ นั่งไปแน่กันตาย มื้อเช้าไปจังหันเฮือนหลานแหม โอ้ ไปเอ็นเพล ไปเพลออฟฟิศหลาน ออฟฟิศหมอลำแพรวพราวพุ่นล่ะ
นั่งโดน
นั่งโดนเอ็นเอ พี่น้องเอ้ย กระดูกสิหักกันยังมาเฮ็ด คราวเดียวก็มานั่งทะเลาะนก คราวเดียวเอาอีกแล้วบัด โอ้ย จะแม่นผู้ข้าทรมานจั่งใดพี่น้องทั้งเอฟซีทั้งตุ้ยเคท เป็นจั่งใดก็ดูแลแหน่เด้อค่ะเด้อ จะแม่นขอบคุณหลายๆ พร้อม ขอบคุณเอฟซีหลายๆ ที่ฮักน้อง อยู่สองคนกับหลาน ต่อเฮือนอีก ออกไปอีกจักห้อง พอให้พี่น้องมายาม มายามได้เด้อพี่น้องเอ้ย มายามน้องเคทแหน่เด้อ วันเกิดวันที่ 24 แล้วมายามแหน่ จั่งใดก็ฮักลูกฮักเต้าคือเก่านี่เด้อค่ะเด้อ ยายทวดก็อยู่จั่งซี้ล่ะ เฒ่าเนาะ เวลาก็สิเหลือบ่หลายปานใดดอก <laughs> ก็ดูแลซอยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากฝังน้องเคทแหน่เด้อค่ะ นี่ก็ขายเสื้อขายผ้าตอกๆ แต๊กๆ ไปตามนั่นล่ะ เฮ็ดเล็กเฮ็ดน้อยตัวนี้ล่ะ หามันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดไป <laughs> มันใหญ่พอได้ซื้อข้าวต้มขนมล่ะพี่น้องเอ้ย จะแม่นว่าวันเกิดนี่ก็สิซื้อหยังว่าซั่นเนาะ
ซื้อหยัง ซื้อหยัง
วันเกิดนี่ซื้อหยังมาเฮ็ด ซื้อ
บ่รู้
เอ้ย เฮ็ดซื้อหลายแล้ว สิซื้อเบียร์อยู่เด้
เอ้า ซื้อนำปลารุ่นนี่ตั๊ว
ฮะ
ก็สิซื้อนำปลารุ่นนี่ตั๊ว
เออ ก็สิซื้ออยู่นี่ล่ะ ซื้อนำปลารุ่นนี่ล่ะ
ก็สิมีแต่ช่างตั๊วเพิ่นกิน
ฮะ
ก็สิมีแต่ช่างตั๊วเพิ่นกินมา
เอา เพิ่นกินกลางคืนนำซั่นบ่
เอา
กินแต่เว็นบ่ ส่ำนี้บ่
เป็นค่ำๆ น้อยๆ เนาะ ก็สิว่าประมาณ 6 โมงนี่ล่ะ ก็สิส่ำนี่ล่ะ
ยะ
ฮะ
อีน้องนั่นเฮ็ดบาร์บีคิวนี่เด้อ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดอยู่
เออ อัน
เพิ่นสิเฮ็ดบาร์บีคิว แต่ว่าคือจะกินอันนั้นอยู่
ฮะ
ปลานึ่งมะนาว
โอ้ย
เนื้อย่างก็กินดู๋แล้ว อันปลาหมึกกุ้งย่างมันก็กินดู๋แล้ว
ปลานึ่งมะนาวจั่งใด๋เด้ เออ โอ้ย ก็เอาไปซั่นล่ะเนาะ พี่น้องกับหลานเนาะ ปรึกษาหลานนี่พี่น้องก็แต่ว่า เว้านำพี่นำน้อง คันไปปรึกษาหลานเรื่องแนวกินแนวอยาก ก็คือพ้อคันเอฟซีมานี่ โอ้ย แต่มันสิ อันซื้อหลายอยู่ดอก ซื้อโลดปลาหมึกอีหยังอีหยังก็ตาม บอกหอยแครง ก็ซื้ออยู่ ถาม แต่ว่าแล้วก็เฮ็ด โลละแพงหอยแครงแหม
เอ้า
ซื้อบักหอย
โอ้ย น้องกินบ่เป็นดอก
แต่ว่าเป็นจั่งใดกะ คือว่าเนาะพี่น้องเอ้ย คึดฮอดคึดถึงคือเก่า ตุ้ยนุ้ยก็ไปอยู่สารคาม ก็วันที่ 22 นี่ก็สิกลับมาอยู่ มาวางจักซองข้าวกับเมือ เพราะว่าแกก็ทำภารกิจงานสั้นเพิ่นนั่นล่ะ รู้ตนอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็สิคึดฮอดกันอยู่ดอก รู้ตนจนได้แห่นำพุ้นละว่า เออ จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะ ฝากฝังไป แม่ผู้ข้านี่ก็ตกสุขโทษโทษทางว่าน่ะ ตอดอยู่นำหมู่นี่ล่ะ คานอยู่นำหมู่นี่ล่ะ นั่งก็บ่ได้พอข้าว
เต้ยกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
เอาว่าให้ซื้ออิหยัง ซื้อส้มผักมากินได้เด้อว่าสิว่า
บ่มี บ่มี ตลาดบ่ใหญ่
บ่ เขาบ่ขายบ่
มันบ่ค่อยมีของปานใด
โอ้ยอันนั้น
นี่
ไป
นี่แล้วจ้ะอันมุมขายของ มุมขายของ มุมนี้ยึดเลย แต่ว่าช่วงใดที่ว่าช่วง นั่งแพ็คของช่วงของมาฮอดใหม่ๆนี่อู้ยสาดเต็มเรือน มื้อหนึ่งกองอัน เบิดช่องนี่แหละเต็มเลย
นะพอได้ซื้อพริกตบๆๆใส่
ไปหากินข้าวก่อน แล้วจ้ะก็เลยแบบว่า ของในเรือนมันรกก็เลยได้ต่อเรือนออกมาเพื่อที่จะเอาของไว้แล้วก็นั่งแพ็คของ แล้วกลางวันก็ได้มานอนเล่นจ้ะก็สิ เอ้า
เฮ็ดเอาของเจ้าของอ่ะ
<laughs>
อะไรเอาตัวเจ้าของ
วัยรุ่นอันหัวขวัญว่าหนูถ่ายคลิป ในนี้ก็สิเดี๋ยวก็สิเอาโทรทัศน์มาไว้นี่ล่ะจ้ะ อาจจะว่าวันเกิดจะซื้อโทรทัศน์ให้ ก็สิเอามาไว้ในนี้ล่ะจ้ะเพราะว่าบัดห่าน้องมาเล่นบัดห่าเอื้อยดาวมาเล่นอยู่นี่จั่งซี้ก็สิ ได้มีโทรทัศน์เบิ่ง ก็สิเฮ็ดแกหนึ่งไว้ท่าขายของนั่นนี่อีกมุมหนึ่งก็ไว้ท่านั่งเล่นยามกลางวันจ้ะลางเทื่อที่ป้าป้าเพิ่นมาก็ได้มาเล่นในนี้ จ้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่ง ว่าไอ้เพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว ลุงแกอันนี้เฮ็ดจักมื้อแล้วสี่หรือห้ามื้อ
หกมื้อนี้
หก เพิ่นเฮ็ดมาหกมื้อแล้วจ้ะแต่ว่าก็ แล้วหลายเติบแล้วเพราะว่าเพิ่นก็แอ้มแล้ว จ้าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อจ้าเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ